ผมสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องมาเฮง เนาะแล้วก็ทีมงานครับผม เอามื้อนี้มา ติดตาม รับชมรับฟังแนวทางปู่ลึกลับ ห้าศูนย์เจ็ดได้เพียงเด้อ เนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมา แตกสามตัวเลยทั้งสามตัว บนสองตัวล่างครับผมเนาะให้ หก ห้าศูนย์กับหนึ่งหก งวดนี้ให้มาสามตัวแล้วพี่น้อง เนาะเบื้องต้นก็คือ สองศูนย์เจ็ด เนาะแล้วก็ สองตัวก็คือสิบแปดครับผม เอาหลังวันพระที่เป็นตัวใด มาติดตามรับชมรับฟังนำกันครับ
ศูนย์เจ็ด
เอาครับผมเนาะ
มาแล้ว
หาบ่ได้ว่าสั่นพี่น้อง
โอ้
เอามาติดตามรับชมรับฟังนะครับเนาะ แนวทาง ปู ลึกลับห้าศูนย์เจ็ดครับผมเนาะ
อืม
หลังจาก งวดที่ผ่านมาเนาะ พี่ไม่ออกคน มานำ ให้ซึก
ว่าเมื่อคืนนี่ผู้เมื่อคืนนี่ผู้
ไปอยู่เนาะ
ผู้เก่าเพิ่นแฮง แฮงมากให้
ฮะ ผู้เก่าได้อีกปู
ผู้ก่อนผู้นี้อีกแล้ว
เอา ผู้เก่าแบบใดอยู่
ผู้ก่อนผู้ ก่อนผู้ใหญ่ผู้นี้อีก
โอ้ผู้เหรอ
เมียผู้ก่อน
ฮะ
เมียผู้ก่อน
อ้าว
เมียผู้ก่อนผมเราก็ตายคือกัน
โอ้ย
ก็จะเป็นพี่น้องกันนะ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าปูแอดมินบ่ทันได้เข้าใจปานใดเด้ออย่าดิ ว้าย แล้วมี มีไม่ออกหลายคนตีนี่
นี่ไม่ออกหลายคนด้วยนะ
โอ้
แต่ว่าเราก็ตายเบิดที่ละ
โอ
อื้ม
โอ้ดอก โอ้ เอางวดว่าหัน ผู้ไม่ออกผู้เพิ่นมาให้อ่าหก ห้าศูนย์
ผู้นี้
กับหนึ่งหกนี่เป็นเป็นผู้นี้ผู้เพิ่นมาให้อ่างวดนี้ที่ว่าดังๆอยู่อย่างนี้
อ่า
ก็ดังๆอยู่นี่กับผู้นี้คือกัน แต่ว่าบัด
สองศูนย์เจ็ดนี่
อ่า
อ่าผู้
บัดผู้เมื่อคืนนี่ผู้ก้อนผุนมาบัด
โอ้
ผู้ก่อนผู้สองศูนย์เจ็ดกับหนึ่งแปดนี่ให้งวดนี้
เออผู้ก้อนผุนอีก
อืม
ผู้ก่อนเพิ่นเพิ่นก็มาอีกบาทนี่
มา ให้คือจังปู่บ่ได้บวชนี่ล่ะมาเราก็มากอดแล้วก็ให้
เอา
ให้แล้วว่าจะกลับมาอยู่ก็เลยว่าเอา กลับมาอยู่จังได๋
อ่า
เจ้าสิรับข่อยบ่ข่อยสิกลับมาอยู่อีกว่าซั่นเอา
โอ
เพิ่นสิ้มาเกิดบ่เหรอ
จักแล้ว
สิวางซั่นปู่
เพราะว่าเขาเจ้าก็เพราะว่ากับยายผู้ผู้นี่เขาเจ้าก็เป็นพี่น้องกันนะนะ
โอ
โอ
ตอนนั้น้
้
เขาเจ้าเป็นลูกพี่ลูกน้องกันไหม
ครับผม
อืม
บัดนี้ผู้นั้นตายก็เลย ซุมแม่เฒ่าก็เลยให้เอากับยายผู้นี้นะ
อืม
อืม
ผู้นั่นเสียชีวิตก่อน
แม่น
แต่ว่าผู้มาให้เลขอ่าสามตัวว่าหันก็คือผู้ผู้เพิ่นมาปัจจุบันนี้
อ่าปัจจุบันนี้
โอ
อืม
ผู้เพิ่น้เสียไปเมื่อกี้นี่นะ
โอ้เสียล่าสุด
อืม
แม่นผู้นั้นเราเสียไปมันเศร้าสามสิบปีแล้วมั้ง
โอ้โดนแล้วโดนแล้ว
อืม
เออผู้นั้น
แต่ว่าผู้ผู้เพิ่นมาให้อัน สองศูนย์เจ็ดกับหนึ่งแปดนี่ เพิ่นมาอีกบ่ปู่
บ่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 เห็นบ่
ให้
วัน
เห็นมา
แต่ให้แต่ต้องหมดพุ่นน่ะ
ให้ตัวต้องว่าฉะนั้น
ป้า
โอ้ก็เลยเป็นต้นเหตุของเลขดังเลย
อืม
วันพระว่าหันกลับบ่มา
บ่บ่มาแต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝัน
โอ้ ครับผม
เห็นเมสซี่สององค์กับผู้หญิงผู้หนึ่งเอาเงินมาให้
เออ เอาฟังเด้อพี่น้องเด้อ
บ้านนี้ก็สิเดเงินมาให้ปู่นะปู่เลยว่าเอาคือสิเดมาให้คือบ่ว่าง เมสซี่ว่าเอาก็จับเอารถมันก็สิเป็นหยังเมสซี่ว่า
อืม จับบรถติ
อ่า
อืม
บ้านนี้ก็บ้านนี้ผู้หญิงกันที่มานำเมสซี่ผู้หนึ่งเมสซี่สององค์สองคน
แม่ซี่สองคน
แม่นใส่ชุดขาวสองคน
ครับผม
บ้านนี้ก็ผู้ยิ่งผู้นั้นผู้มานำเมสซี่
อ่ามีผู้หญิง
ก็เลยโจกเงินให้เมสซี่ว่าจับเอารถสิไปว่างเฮ็ดหยังจับเอามันก็บ่ผิดศีลดอกเมสซี่ว่า
โอ้ เออ
อืม
โอ้เมซี่สองแล้วก็คนธรรมดาผู้หญิงผู้หญิงคือกัน
เออ แม่น แม่นผู้หญิงคือกัน
โอ้
ผู้ก็เลยจับเอาเงินน่ะ
เอาเงินมาให้
เออเลยจับเอาในมือผู้หญิง
ครับผม
ว่าเอาที่ว่าดันฝันเห็นไม่ออกผู้เก่าโพ้นมา
อ่า
สงสัยเลขตัวเก่าคักคัก
สงสัยตัวเก่าเก่านี่ปูมันก็เก่าเบิดที่ปูนี่นี่
แม่น
หืม
ตัวนี้ก็เก่าบัด
เจ็ดศูนย์ก็เก่า
ห้าศูนย์มัน
ศูนย์ห้าก็เก่า
ผู้ผู้นั้นมาเพิ่นมาบอกเลขบ่
บ่เราว่าเราสิกลับมาอยู่ซื่อๆ
โอ้ผู้เก่ามาก
กลับมาอยู่นำ เออผู้
โอ้
ปูเลย
เก่า
ผู้ผู้เก่าผู้เก่า
คิดว่าเป็นตัวเก่า
บ้านนี้ก็เลยเอ้ามันกลับมาผู้เก่านี่ต้องกลับกลับตะกี้มันออกศูนย์ห้าเนาะ
โอ้กลับ
กลับมามันต้องเป็นห้าศูนย์
อื
ที่ปู่คิดว่า
ม ครับผม
อืมมันเลยมาเป็นที่มาของตัวเลข
งาน
ปูเลยชวนให้ฟัง <laughs>
มาของห้าศูนย์เออสันดี
โอ้กลับมา
งานแล้วกลับมา
ผู้เก่ากลับมา
นี่สิเรียกตัว
บ้านนี้หัน
เรียกตัวเก่ากลับขึ้นมาจังซี่ติ
เออคือฝันสามคืนไม่เมื่อคืนนี่เราฝันเห็นเมซี่
อืมฝันเห็นไหมที่
คืนก่อนโพ้นฝันเขาเงินมาให้
ครับผม
อืม
กับทองคำก้อนหนึ่ง
ป้าดโทษ
เขาเอาเงินมาให้
เออเงินเหรียญเงินเหรียญบาทอันที่พศสองพันห้าร้อยสิบห้านะ
โอ้ พศศูนย์ห้า
แมน เอามาให้เหรียญหนึ่งแต่ว่าบ่ บ่อันหันทั้งหัวขึ้นเด้บ่ได้หันทั้งหัวรูปพระเจ้าอยู่หัวขึ้นเด้
อ่า หัน
ค่ะ
หันทั้งก้อยไหมทั้งมีเลขไหม
หัน ครับผม
หันทั้งมีเลขไหม
อ่าอ่า
ยื่นให้ ใส่มือ
อ่า
อืม
กูเลยว่าเอาเงินเหรียญบาท เก่ามันใส่ได้บ่ล่ะ ใส่ได้เขาว่าแต่ว่าเหลียวเบิ่ง มันมีเลขหนึ่งเห็นบ่ล่ะเงินเหรียญบาทเนาะ
ครับ
มันมีเลขหนึ่งกับมี สองห้าศูนย์ห้านะ มันจะเป็นรูป เงิน รูป
อ่า
เงินเก่าเฮาไหม
ที่เพิ่นเพิ่นสลักไว้
อ่า
เนาะเป็นเงิน
เก่าเฮาไหม
เงินเหรียญบาท
เงินเหรียญบาทเหรียญบาทใหญ่ๆตะกี้นะ
ก็สิเป็น อ่าก็สิเป็นเพิ่นสิเขียนเลขไทยไว้เลขเลขเลขหนึ่งไว้
แม่น
แล้วก็พศ
พศ
สองห้าศูนย์ห้า
แม่นสองห้าศูนย์ห้า
เอาฟังเลยพี่น้องเด้อ
บาดนี้นี่ล่ะก็สิว่าเลขตัวเก่าต้องแม่น
อ่า
บาดนี้ก็มาฝัน เห็นยายผู้เก่าพุ่นล่ะผู้เก่าพุ่นมาสิมาอยู่นำ
อ่า ครับ
เอา เลขตัวเก่าคักคัก
อ
อื
ื
ม
ม
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนาะปูเนาะ
แม่น
โอ้
อืม เพิ่นว่าเพิ่นสิมาซ้ำมาย้ำให้ เนาะปู่เนาะ
บ่แน่แล้ว เพราะว่าเอา ท่อง ท่องกับเงินเหรียญบาทเนาะ
โอ้
ข้างนี้ผู้ก็กำท่อง
อ่า
ก้อนท่องอะนะ
ครับ
โอ้กำท่องไว้
เออข้างนี้ เบียร์ไปจังซี่เพิ่นเอาเงินเหรียญบาทวางไว้นะ
อืม
เหรียญบาทมันๆ
ปูเห็นปีมันชัดเลยบ่
เห็นชัดเลย
โอ
อื้
ปีมันน่ะนะ
ม โอ้ มือฟัง
เลขหนึ่งก็เห็น
อ่า ว่า
เลขหนึ่งก็เห็นพ่อสอมันก็เห็น แต่ว่ามันเป็นม่นๆนะเงินเหรียญบาทใหญ่เนาะ
ครับผม
ค่ะ
มันเงินเหรียญบาทน้อยคือซุมื้อนี้
อ่าตะกี้สิเหรียญบาทนี่
เออเหรียญบาทใหญ่ๆนะ
โอ้
มีรูปวัดที่หยังอยู่ทั้งหลังนั่นวัด นั่นอยู่เมืองไทยเฮานี่ล่ะ
อืม
เงินโบราณเฮานะ
ครับ
สองห้าศูนย์ห้า
แม่นสองห้าศูนย์ห้า
อ่า
อืม มันก็นำกันตัวนี้
อืม
นั่นล่ะ
ห้าศูนย์ก็อยู่นี่
อ่า
สองห้าศูนย์ห้าเมื่อคืนนี่พี่น้อง
เอาก็ก็เขียนลงไว้
อืมมันก็ศูนย์ห้าท้ายมัน
อ่าสองห้าศูนย์ห้าอ่าศูนย์ห้าห้าศูนย์
แม่น
อืม
อ่า
แล้วเลขเลขตัวเก่าคักๆเดี๋ยวนี้เลขเลขนี้มีศูนย์แท้แน่นอนเลย
ฮะ
อืม
มีศูนย์
โอ้คิดว่าสิตัวเก่า
แม่น
แล้วมันวนมาวนไปอยู่นี่ปูสอง
หรือว่าอ่าสองศูนย์เจ็ดนี่ดังโพดโพ
อืม
หรือว่าสิไม่ให้ออกตัวเก่านี่
จักแล้ว
ครับหนึ่งแปดที่ปูเพิ่นไม่ให้มานะ
โอ้ยอันนี่ซื้อบ่ได้แล้วคือ
อืม
อืม
โอ้
แม่ว่าเขาเจ้าจมงองแงงองแงอยู่นั่นน่ะ
เออคือคือหมดสิทธิ์แล้ว
หมดสิทธิ์แล้ว
อืม สองห้าศูนย์ห้า
ก็เจ้าซื้อไว้แต่ต่องวดก็เจ้ามาคืนเนาะคืนเบิดเลย
ครับผมอ่าธรรมดา ธรรมดา
โอ้
อืม
เป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องเนอน
ค่ะ
ว่าโอ้ย
อืม
<laughs>
มันก็
เออ เออ
ย่านคักย่านแหน่ปานนั้นบ่
เออ
อืม
โอ้เอาตัวเก่านี่แหละ
อืมแม่นวนมาวนไปอยู่นี่มันศูนย์ห้าห้าศูนย์
คนจังสิ จังสิ คนว่า
แม่น
นี่ล่ะปู่
ตัวเก่าคนสิว่าสิเพ้อเลอ
คนสิเพ้อเด้อคนสิบ่ซื้อ
ครับผม
อืม
ผู้ใดหาได้
คืองวดเห็นว่าออกมันออกเจ็ดสองเจ็ดสองกันเนาะ
ครับผมมาเนี่ยนี่เนาะ
อืม
ผู้ใดก็ว่าโอ้ยมันจะออกยี่เตี้ยเจ็ดสองสัตว์ทั้งออกเจ็ดสองอีก
เป็นไปได้ไหนเจ
เนี่ย
บ่
อ
ตรงพร้อมกันืพร้อมนี่
ม
นั่นน่ะเมื่อ
ตรงทั้งหลักหน่วยหลักสิบ
เมื่อกี้เนี่ยมันออกหกศูนย์ห้าเนาะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเที่ยงงวดนี้มันออกหกห้าศูนย์ดิ
มา
อืม
เห็นไหมล่ะ
ตัวเก่าเต
ตัวเก่าคือเจ็ดห้าศูนย์มันนั่นดิ
อืม
มันเราเนี่ยบ่ได้ดิ
อื
อืมทีเนี่ยชนกันกันนี่นะพี่
ม
อืม
น้อง
ที่เนี่ย
ง่ายเขียงเลยดิ
เพราะว่าบัดจบกันหลายเงินก็เห็นเงิน
เห็นเห็น
งานเห็นเงิน
เหรียญบาทพ่อสอ
เห็นชัดเลยเนาะ อืม
เห็นพ่อสอพร้อม
เห็นพ่อสอ
ขนาดเรียนน้อยๆ
เห็นพ่อสอว่า
อ่า
อืม
เหรียญเหรียญบาทเหรียญบาทนั่นเท่าไหร่
อื
อืม
ม
เห็นพ่อสอพร้อม
ขนาดเรียนน้อยๆปูยังว่าเห็นชัดสองพันห้าร้อยห้าว่าซั่นพี่น้อง
เออ
อืม
เงินเหรียญบาท
แต่ว่าก็
ห้าศูนย์ห้า
ก็ตัดเอาพี่น้องเนาะ
ก็ว่า
อืม
นี่สิห้าศูนย์ห้านี่ซะ
อืม
จักแล้ว
เมื่อปัว
พวกนี้แหละ
เอาง่ายๆสิสั้นนี่
อืม
สัตว์ทั้งนี้เมื่อกี้นี่ออกหกศูนย์ห้าบาทนี้มันออกห้าศูนย์ห้านี่ก็ง่ายขี้เกียงละบาท
<coughs> โอ้ยจะจ่อเลยแล้ว
จะจ่อเลยกินจะจ่อเลยเลย
เออกินจะจ่อได้เลยนี่เมื่อเพิ่นสิมาย้ำให้ตัวนี้
อืม อืม
เนาะแต่ว่าสองศูนย์ห้ากับมีสองศูนย์ห้า สองศูนย์เจ็ดนี่ล่ะพี่น้อง
อืม
เนาะเพราะว่าสองศูนย์เจ็ดเพิ่นไปมาต่องวด
ค่ะ
แต่ว่ามาเห็นเงินเหรียญห้านี่ก็คือมีสองคือกัน
อืม
มีสองคือกัน
อ่าสองอาจจะมาสองศูนย์ห้าอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะห้าศูนย์ห้า
อืม
แมน
เป็นตัวกันตัวร่องไว้บ่แน่บ่แน่เลข
รถวนเวียนเวียนกันอยู่นี่บ่ปู่
อืม
คิดว่าเลขสิออกตัวเก่าอยู่เดี๋ยวนี้
โอ
อืม้ เอาเพิ่นมาเมื่อคืนนี่นึงบ่
ล่ะสมมันทั้งเงิน
เอาเหรียญเอาเหรียญหานี่เมื่อคืนนี่เอาเหรียญบาทนี่
ว่าเรียนเรียนหานั่นมือกวนนั่น
โอ
เมื่อก่อน
งาน
้
อ่าก็สิบ่วัดพระบ่เนาะ
มือกวนนั่นกับมัน
อืม
เพราะว่า
มันเป็นวันจันทร์
อืม
ย้ายผู้เก่าขึ้นมา
อื
ครับ
นำ
ม
อื
มันแม่นสิเข้าแล้วบ่เนาะเพิ่นคือมากันพากันมาเบิด
ม อืม มามาหมดเลยเนาะ
จากว่า
ผู้เก่า
ปกติบ่เคยฝันเห็นเราจักเที่ยดิ
ได้แล้วปู่บ่เห็นบ่
จังว่าก็บ่เคย
โอ
แต่
เห็น
้
พัดเราเสียไปตอนวันสามสิบปีแล้ว
ค่ะ อื
อืม
มโอ้บ่แน่เด้อพี่น้อง เอฟ ซีเด้อ
ก็บ่เห็นว่าเว้าเกี่ยวกับอันนี้จักเที่ย
อืม
บ่
อืมเพิ่นก็มาเนาะปู่เนาะ
อื
อืม
ม
หรือว่าเพิ่นสิมาให้โชคให้หมานเนาะนี่ตัวเก่าบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
ว่าจะกลับมาหยุดให้
อืมเอาพี่น้องเอ้ยแคปหน้าจอเอาเด้อเนาะ
เพิ่นสิมาให้โชคก่อนเข้าพรรษา
ถ้าหาบ่ได้ก็เอาศูนย์หาคือเก่านี่แหละ
อืม
คิดว่างวดนี้เลขจะออกตัวเก่าก็ครับ
อืม
อืม
เพราะว่าบ่แน่บ่นอนเด้เนาะ
อืม
ทุกตัวมีโอกาสมาพี่น้อง
ค่ะ
หาศูนย์เจ็ดบ่ได้ก็ศูนย์ห้าตัวเก่านี่ล่ะตัว
ศูนย์หาได้อยู่ดอก
ได้แล้วผู้ใดก็สิเต็มที่พู้นแหล้ว
ศูนย์หาได้อยู่ดอกศูนย์หาเขาเจ้าบ่อัน
อืมคิดว่า
ซุมนั้น
อืม
ศูนย์หกศูนย์เจ็ด
อืม
อืม
ศูนย์สอง
อืม
อ่า
เขาเจ้าอันเบิด
โอ
ศูนย์สามศูนย์ห้า
้ ครับผม
เห็นว่าเกลี้ยงแล้วพี่ติดสูตรนี่เนาะปู
เขาเจ้าว่า แม่น
อืม พี่น้องเอ้ย
เอา
ศูนย์แปดเขาเจ้าจังกันเด้
อ่า
ศูนย์แปดกะกะหาบ่ได้
แม่น
อ่าพิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาล่าสุดครับผมเนาะ
ล่าสุดเมื่อคืนนี่
อ่าปูเพิ่นว่า
ยายนั่นว่าโหก็สั่นบ่ได้ก็สิทื่นมันสูญหายคือเก่านี่แต่ว่าเราว่าเราซื้อไว้
อืม <laughs> อ่าพิจารณาเบิ่ง
ตองกันเท่า
เนาะพี่น้องเนาะให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เนาะเพิ่นมาย้ำให้อีก แต่ว่าอ่าเห็นฝันหลายช่วงหลายตอนแต่ว่าก็คือ คือว่าหนีบ่ม่มแท้ๆล่ะพี่น้อง
นี่บ่ม่วง
อ่า ตัวนี้เนาะ
อืม
แท้ๆเลย
คือคือว่าเพิ่นมาย้ำให้แล้วเนาะก็พิจ
จังว่าสิบนสิล่างท่านน่ะ
อืม
อืม อืม เอาแคปหน้าจอครับผม